สวัสดีค่ะ เริ่มต้นเดือนมิถุนายนนะคะ วันที่สอง แนะนำในส่วนของตัว Safety Index Future นะคะ เรามองว่าวันนี้เนี่ยยังแกว่งตัวค่อนข้างผันผวนนะคะ Upside ก็ยังคงค่อนข้างจำกัดนะคะ หลังจากที่เปิด short เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า ไปได้เมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์นะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยยังให้ถือต่อนะคะ เราไปทำกำไรที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม จุด แล้วก็ตัดขาดทุนในระดับ เก้าร้อยแปดสิบสี่ จุดนะคะ ถ้าดูในส่วนของปัจจัยสนับสนุนเนี่ยก็คงต้องบอกว่ายังไม่ได้มีปัจจัยบวกที่มีน้ำหนักเข้ามาเป็นแรงผลักดันให้มีการฟื้นตัวได้อย่าง แรงๆนะคะ ยังมองในเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยยังเข้ามาสร้างความผันผวนให้กับตลาดหุ้นทั่วโลกอยู่นะคะ หลังจากที่ตัวเลขในภาคการผลิตของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคม แล้วก็การใช้จ่ายด้านการก่อสร้างนะคะพุ่งขึ้นในเดือนเมษายนนะคะ แม้ว่าตัวเลขในความเชื่อมั่นผู้บริโภคจะค่อนข้างทรงตัวนะคะ ส่วนปัญหาหนี้ของกรีซเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าการเจรจากับเจ้าหนี้ก็ยังคงยืดเยื้อนะคะ ขณะที่ความช่วยเหลือเนี่ยจะหมด ในช่วงเดือนในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะ แต่ว่าก็มีซีรีส์ของการที่จะต้องชำระหนี้ให้กับ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็เจ้าหนี้ อีกหลายรอบนะคะ มองว่ายังคงเป็นแรงกดดันต่อทิศทางของตลาดหุ้นนะคะ ขณะที่มีรายงานในเรื่องของตัวเลขเงินฝากของธนาคารในกรีซเนี่ยปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ สิบ ปีนะคะ ในเดือนเมษายน โดยเป็นการปรับลดจากระดับ หนึ่งจุดสี่ห้า แสนล้านยูโรนะคะ ในเดือนมีนาคมมาที่ระดับ หนึ่งจุดสามเก้า แสนล้านยูโรในเดือนเมษายนนะคะ ก็ยังคงต้องจับตาดูสถานการณ์ในส่วนของกรีซกันต่อนะคะ ส่วนปัจจัยภายในเองเนี่ยมองว่าวันนี้หุ้นกลุ่มพลังงานเองจะจะได้รับอานิสงส์เชิงบวกจากราคาน้ำมันตลาดโลกที่ฟื้นตัวกลับขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าดูในแง่ของปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจเองเนี่ยก็ยังคง ภาพความอ่อนแอของเศรษฐกิจอยู่นะคะ ขณะที่วันนี้จะมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้อเดือนพฤษภาคมจากทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็คาดว่าจะออกมาติดลบ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะเป็นการติดลบต่อเนื่องเป็นเดือนที่ห้านะคะ ทำให้มองว่า ตลาดอาจจะกลับมาเก็งกำไรในเรื่องของกนง.ว่ามีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงได้อีกนะคะ แม้ว่าอาจจะไม่ใช่การประชุมที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่สิบมิถุนายนนี้ก็ตามนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าดูในส่วนของแรงซื้อขายของนักลงทุนในกลุ่มสถาบันแล้วก็ต่างชาตินะคะ มีการกลับเข้ามาซื้อสุทธิในฟิวเจอร์นะคะ เมื่อวันศุกร์ แต่ว่าในฝั่งของหุ้นเองเนี่ย นักลงทุนต่างชาติก็มีขายออกมาประมาณ เก้าร้อย กว่าล้านนะคะ ในเรื่องของ flow จากกลุ่มสถาบันแล้วก็ต่างชาติเนี่ยก็ยังคงต้องจับตาดูความต่อเนื่องกันต่อขณะที่ถ้ามองในส่วนของ Basis นะคะระหว่างตัว เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า แล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ เนี่ยยังคงติดลบค่อนข้างกว้างนะคะเมื่อวันศุกร์ลบ หกจุดเจ็ดเจ็ด จุดนะคะซึ่งมองว่ายังสะท้อนมุมมองต่อ ทิศทางลงของตัวฟิวเจอร์จากนักลงทุนส่วนใหญ่นะคะที่ ลงทุนอยู่ในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะคะทำให้มองว่าวันนี้เนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวเองเนี่ย ขึ้นไปไม่น่าจะยืนระดับ เก้าร้อยแปดสิบสี่ จุดนะคะมีโอกาสปรับตัวลงต่ำกว่าระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า หรือว่าอาจจะลงไปถึงแนวรับที่ระดับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ จุดอีกรอบได้เหมือนกันนะคะ ส่วน Single Stock Future นะคะ บี ที เอส เอ็ม หนึ่งห้า นะคะเมื่อวันศุกร์ก็ สามารถดีดตัวขึ้นทะลุกรอบ sideway ขึ้นมาด้วย volume ที่ค่อนข้างหนาแน่นนะคะแล้วก็เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ให้ค่าสัญญาณบวกนะคะเหนือเส้น Zero Line ก็ทำให้ทางเทคนิคเนี่ยมีลุ้นฟื้นตัวนะคะ ปิดไปที่ระดับ เก้าจุดห้าเก้า บาทนะคะเมื่อวันศุกร์ มองในแง่ของพื้นฐานเองเนี่ยในส่วนของตัว ราคาหุ้นของ บี ที เอส เนี่ยก็ดูจะตอบรับไปค่อนข้างมากแล้วนะคะต่อ ในส่วนของผลกำไรปี ห้าแปด นะคะที่ลดลงประมาณ หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเทียบ year on year โดยมองกันว่าปี ห้าเก้า เนี่ยคาดว่าจะดีขึ้นนะคะจากรายได้ค่าโฆษณาที่จะกลับมาโตอีกครั้งนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของรายการพิเศษจากการขายที่ดินแล้วก็โรงแรม อิสตินแกรนด์สาทรให้กับยูนะคะ นอกจากนี้ถ้ามองในส่วนของ บี ที เอส เองยังมีจุดเด่นในเรื่องของอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่ค่อนข้างสูงนะคะจะประกาศเงินปันผลงวด ครึ่งหลังของปี ห้าแปด ที่ ศูนย์จุดสาม บาทต่อหุ้นนะคะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมดังนั้นเนี่ยแนะนำให้เข้าเปิดลอง บี ที เอส เอ็ม หนึ่งห้า ที่ระดับ เก้าจุดห้าห้า นะคะเป้าหมายทำกำไร เก้าจุดแปดเก้า แล้วก็ตัดขาดทุนถ้าหากว่าหลุด เก้าจุดสี่สาม บาทลงมานะคะปิดการประชุมในส่วนของติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ค่ะ